สวัสดีแก่งหางแมว วันนี้เราก็พาคุณปู่นะฮะรัว 11.5 มาลงอ่างเก็บน้ำแห่งใหม่นะฮะ ของจังหวัดจันทบุรีนะครับอ่างเก็บน้ำคลองแก่งหางแมว นี่นะฮะหมาย นี้เราจะมาเลาะหาปลาช่อนปลาชะโดนะฮะ ภาพหมายสวยมาก อ่างเก็บน้ำค่อนข้างใหม่นะเพิ่งก่อสร้างได้ไม่กี่ปีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะหาอะไรเจอหรือเปล่าวันนี้ มากัดตัวแรกก็ต้องไปรับซะแล้ว ต่อเยอะมาก อยู่ก็ไม่รู้ อุ้ยยังอยู่ ยังอยู่นะ ยังอยู่ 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 มาแล้วมาแล้วไอ้ช่อนตัวแรก ไม่ใหญ่ ช่อนตัวแรกของคลองแก่งหางแมว น้อยฮะ ป๊อกป๊อก มาแล้วตัวแรก ตัวที่สองมาแล้วนะครับปลาช่อนคลองแก่งหางแมวอ่างเก็บน้ำคลองแก่งหางแมวนี่ ตัวนี้ สัก3 ขีด เริ่มมาแล้วเริ่มเจอแล้ว ตอนนี้เราก็พยายาม พายเรือหาดูหมายก่อนนะ ให้มันโล่งๆพอตีได้ นี่นะ ไซส์สวย มาแล้วครับ มาแล้วครับปลาช่อน แก่งหางแมว สายน่ารักอีกแล้ว นี่ครับ รู้สึกจะไซส์นี้หมดเลยนะ ปิดกล้องปุ๊บโดนปั๊บเลย ปลาอ่างนี้อายกล้องนะฮะ นี่นะไซส์เล็กไซส์จิ๋ว กัดดุน่าดู โอ้10 โมงไม่ไหวร้อนจัด พายมาแวะกินผลไม้ป่าก่อนฮะ รู้จักกันหรือเปล่าฮะได้ชมแป๊บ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  โฟกัสไหม นี่นะฮะ ผลไม้ป่า กินเป็นหรือเปล่า แย่งนกหน่อยครับเนี่ย ผลไม้ป่า จบแล้วครับเจ้านายทริปพายเรือสำรวจอ่างเก็บน้ำสร้างใหม่นะฮะ ของจังหวัดจันทบุรี อำเภอแก่งหางแมวนะครับ วันนี้เรามาตั้งแต่6 โมงเช้า ตอนนี้ก็4 โมงครึ่งแล้ว วันนี้เราก็พายเรือสำรวจหมายนะฮะ เราก็เพิ่งมาครั้งแรก ผลงานรวมวันนี้ นี่เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ตัว ทั้งหมด 14 ตัวนะผลงานรวมวันนี้ ก็เหมือนเดิมฮะวัดหลุดวัดขาดเป็นเรื่องปกติ แล้วเราเองก็ยังไม่รู้หมายด้วยนะครับ ก็พายเรือซุ่มๆเอา วันนี้ไปได้แค่โซนเดียวฮะ ก็มองเห็นเหลี่ยมละ เดี๋ยวนัดกับ ทีมงานอีกทีนึงเดี๋ยวเราจะมาซ้ำเราจะมาแคมปิ้งกันนะฮะ แต่ว่าที่นี่นะครับ ขึ้นชื่อเรื่องพ่อใหญ่นะฮะ วันนี้ก็สำรวจละ ที่ที่จะนอนและปลอดภัยที่สุดนะครับ ก็เราไปเล็งไว้แล้ว ก็จะมีเกาะกลางน้ำอยู่ตรงนู้น มีเกาะกลางน้ำอยู่มีต้นไม้อยู่นะครับ ถ้าเรามาพักเราก็ต้องไปนอนเกาะกลางน้ำนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราอาจจะเจอพ่อใหญ่มาทักทายได้ โอเค จบละ เดี๋ยวไปเจอกัน8 ริ้ว Let's go.